โอเคสวัสดีครับ yeah
สวัสดีค่ะ
ผมนิกกี้กระปู
มัน
น้องแมม
นูมัน
แมมเป็นน้องสาวนิกเอลนี้พี่นิกจะพาทุกคนไปทำสไลม์กันตามที่ทุกคนขอมานะครับ ซึ่งนี่พี่นิกกลับมาอยู่บ้านแล้วบ้านพี่นิกก็สภาพแบบนี้แหละ โอเค
สภาพดีเขาเรียก
พี่ทำสไลม์ครั้งที่สอง ครั้งแรกครั้งสองประมาณนี้แหละ พี่ไม่ค่อยทำสไลม์เท่าไหร่ ตามน้องขอมาพี่ก็ทำให้ เห็นไหมใครอยากได้อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เลย
มันต้องตามยุคมันต้องตามยุค
เออใช่ตามยุคใครอยากได้อะไรเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้ โอเค มาเริ่มเลยดีกว่า ใส่อะไรก่อนนะแมม
ไม่บอกอุปกรณ์หรอ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนี่ไง ใส่กาว นี่กาวเออ
กาว อ่ะ
ที่ลงเยอะปะ
แล้วแต่
อ่ะดูนี่นี่นี่เทกาวไปแล้วนะ ได้ยัง
แล้วไม่ต้องเยอะ
ได้แล้วนะ โอเค เราก็เทกาวลงไป ให้ดูกาวเลย ก็ประมาณนี้ เห็นไหมนี่กาวเรา ใส่ฟิ้งเลยก็เป็นกาวใสนั่นเอง แล้วทีนี้เราก็จะใส่
สีผสมอาหาร
พี่นิกไปได้แบบซองมาสีว่าสีแดง พี่นิกชอบสีเลือดหมูนะก็เลยแบบ ใส่ลงไป ไป โอ้แค่นี้น่าจะเยอะแหละ เยอะแล้วนะ
พอแล้ว
<laughs> ก็ไม่เคยทำป่ะนี่ดู
ออกไส้
เลือด เลือดโอ้ยเลือดเลือด นี่เราก็จะกวน
กวน อ่ะสวัสดีจ้าซื้ออะไรมา เป็นเยม
แหวะ เฮ้ยมันเป็นเยี่ยมเลยเว้ย ดึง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 โอเคเราก็กดลงไปให้มันดู เดี๋ยวมันไม่มันจะเห็นไหมวะ นี่ เลือด <laughs> แล้วเราก็ ใส่
พีซ
อุ้ย ใส่
กากเพชร
กากเพชรเอาสีอะไร
สีแดงไม่ต้อง
มันสีแดงอยู่แล้วอันนี้สีเขียว สีน้ำเงิน อันนี้ดีกว่า
สีเหลือง
สีเหลืองทอง อุ้ย มัน เราก็ใส่ลงไป เยอะแล้วนะ แล้วก็กวนๆลงไป เอิ่ม ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรคุณ อ๋อไม่สะใจอะใส่อีกสีเขียวอีก อ๋อ
ถ้าพี่ใส่อย่างนี้ทำไมพี่ไม่ใส่ทั้งขวดเลยอะ
สีเขียว ให้เราดูโอ๊ย สีน้ำเงิน
โอ้
ใส่ให้หมดอ่ะ เอ้ย
ดีนะไม่มีสีขาว
นี่ไงมันจะได้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนี่ แบบนี้นะครับทุกคนนี่ จะเป็นฟับฟับฟิบฟับเห็นไม่เห็นวะ
มันไม่เห็น
แต่มันไม่เห็นชัดเลยนะนี่เป็นแบบนี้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 เห็นไหม ไม่เห็นหรอ โอเค เราก็จะ ใส่ กิซิลินบอแลก
มีซีรีบอะไร
กิซิลินบอแลกนี่พี่ใช้ตัวนี้นะนี่เห็นไหมตัวนี้ แต่ว่าเราละลายน้ำแล้วเราก็อยู่ในนี้ใส่ลงไปทีละนิดนึง โอเค แล้วก็กวน เฮ้ยมันเริ่ม มันเหนียวเหนียวมันเหมือน อ๋อตอนนี้เริ่มเหมือนอะไรให้ทายว่ามันเหมือนทุกคนดูครับมันเหมือนอะไร มันเหมือนแยมสตรอเบอรี่แก เป็นขนมปังมาจ้า อ่า
ใส่อีก
เย่เย่เย่ ใส่ใส่ใส่อีกเหรอ ไม่นี่เอาใส่อีกก็ได้ ใส่ฝั่งนี้บ้าง อุ๊ยเยอะแล้วอ่ะ เราก็ใส่ลงไป มันมันเหมือนแยมสตรอเบอรี่จริงๆอะไรแกดู ดึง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 สีมันสวยมากเลยแก
เล่นใหญ่เกินไปปะเนี่ย
ไม่และเสียงฉัน เออ อ่ะเอาแมมกวนต่อนิดนึง อันนี้ก็คือการใช้แรงงานเด็กแต่พี่นิกจะมาพาก อ๋อโอเคต่อไป
จ้าพอเหนื่อยแล้วใช้ก็ไปฉลอง
ระวังระวังลูกระวังอย่าแรงอย่าแรงมาอยู่ตรงนี้มันได้ยินเสียง มันเริ่มจะเป็นแล้ว ปัดผมก่อน เป็นยัง
เป็นแล้ว
เป็นยัง
เดี๋ยวละ
เป็นยัง
ใช้มือเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่นิกจะใส่อันนี้คือ baby oil นี่เขาบอกว่าทำให้มันไม่ติดมือแต่พี่นิกใช้แล้วก็มันก็ติดเหมือนเดิมเปล่าวะ ไม่เห็นจะช่วยเลยตรงนี้นี่นี่เป็นก้อนแล้วเย้เย้เย้ เดี๋ยวพามาเก็บพี่เก็บน้องมันที่เหลือจากข้างๆก่อน พี่พี่น้องๆมัน
ยากกันต้องช่วยเหลือกัน
แล้วเราก็จะเริ่ม เราจะเริ่มใช้มือ ตั้งก่อน โอ้ยติดติดติดโอ้ยเป็นสลามแล้ว มันติดมือ ชิด อ๋อ ไม่เอา เอามันอ๋อ ประจำเลยทำสลามทีก็เละทุกที
มันไม่เละ
มันติด เอาออกออกออกไป yeah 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 โอเคแล้วทีนี้ เฮ้ยมันก็ออกเป็นสลามแล้วนะจ๊ะ yeah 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 เดี๋ยวเราจะไป ใกล้ๆกล้องแป๊บนึง โอเคครับทุกคน เราก็ได้สไลม์มาแล้ว ซึ่ง ติดมือมาก แล้วเราจะทำอะไร โอ้ยมันติดมือเอาเอาทิ้งไว้บนโต๊ะแล้วกัน อ่าทิ้งไว้บนโต๊ะแล้วกัน โอเคเราจะหลีกอันนี้ออกไป เดี๋ยวเราจะเอาเก็บเอาลงล่าง เราจะรีวิวอันนี้ให้ทุกคนดูกัน ซึ่ง
ยืมแต่
มันคือสไลม์ เขาเล่นแบบนี้ใช่ไหม นี่คือเล่นแบบนี้ ส สนุกไหม มันมันสนุกทั้ง เออเออ ลองดูไหมเอาดู มันแบบ เย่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 
เฮ้ยแล้ว
มันติดมืออ่ะ อืมก็นี่นะครับเป็นคลิปทำสไลม์ คือใครมีสไลม์สูตรไหนอยากให้พี่นิกทำหรือว่าอยากให้พี่นิกทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ล่างได้นะครับเดี๋ยวพี่จะอะไรนิกทำได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำมาทำให้นะก็อย่าลืมกด อย่าลืมกด subscribe พี่นิกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
มา
บายบายลูกบาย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 